สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ น้ำ หมักจุลินทรีย์ เป็นสูตรที่เราจะไปใช้ฉีดพ่นนะ ไปใช้ฉีดพ่นไล่แมลงแล้วก็บำรุง ใบเร่งใบเขียวนะ เร่งใบเขียวให้กับพันธุ์พืช แล้วก็ วันนี้นะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆนะพาเพื่อนๆมาทำ มาพาเพื่อนมาทำ ก็เป็นสูตรทั่วไปที่เรามีน้ำหมักเอาไว้แล้วนะ เอาไว้ใช้ ใน ไร่สวนของเพื่อนเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านเนาะคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้ว นะ สิ่งแรกก็นี่ อันนี้จะเป็นน้ำ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำหมักของสับปะรดนะคะ อันนี้ยังไม่ครบเดือน แต่ว่าเราเอาไปฉีดไล่พ่นแมลงได้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ ผงชูรส แล้วก็มีนม ถั่วเหลือง นะคะ จุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำเนาะ ไปชมวิธีการทำทั้งหมดนี้นะ ก็เป็นสูตรที่ เอ่อ พี่สิริก็ได้นำมาใช้นะได้นำมาใช้แล้วก็ลดลาดไล่แมลงก็ ไปนะ มันก็ไป นะ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะมีพวกเพลี้ยมดนะคะ ที่จะมากัดกิน มากัดกินพืชพันธุ์ของเราเนาะ เราก็ไปทำกันเลยค่ะเพื่อน อันนี้จะเป็นน้ำที่เราเตรียมไว้นะเพื่อนๆนะ อันนี้น้ำเตรียมไว้ในนี้นะ แล้วก็น้ำผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ยี่สิบลิตรค่ะ ยี่สิบลิตร ต้องใส่คู่มือก่อนนะเพื่อนๆนะ ใส่ถุงมือ ตัวนี้จะเป็นน้ำสับปะรดนะคะเพื่อนๆน้ำหมักสับปะรดที่พี่สิริหมักเอาไว้นะ นะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ก็ ถือว่าก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะ แต่ถ้าจะดีก็เป็นเดือนเนาะ ถ้าเป็นเดือน หมักไว้สักเดือนหนึ่งนะคะ น้ำสับปะรดนี้จะมีความเป็นกรดนะ ความเป็นกรดสูง นะแล้วก็ ก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวฉุนนะ แมลงก็ไม่ค่อยชอบนะ แล้วก็เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นนะ ไปผสมทำน้ำหัวเชื้อ ลดลาดล้างไขมันในท่ออะไรเงี้ยได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตวงน้ำเพื่อนนะ ตวงเอาน้ำนะคะเพื่อนนี่ นี่นะคะ ตวงเอาน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ ก็กะเอานะคะ น้ำยี่สิบลิตรใช่ไหมคะ ยี่สิบลิตรเราก็จะใช้ หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ แต่คราวนี้เราจะใช้อยู่ประมาณแค่ อันนี้เราไปผสมกับน้ำจุลินทรีย์ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้ประมาณนี้
มันจะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่เกี่ยวมันเน่าปลอม แต่ไม่ใช่
หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ
แม่ไม่ไม่ตาย มากเลย
ช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตร นี่นะคะ เราก็ตักเอาน้ำใสๆอย่างนี้ เอาไปฉีดพ่นนะคะเพื่อนใช้ฉีดพ่น
เออเออ เออมันไม่ทำอะไร
แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อน ชูรสหนึ่งช้อนนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็น นม จุลินทรีย์ถั่วเหลือง
เดี๋ยวมามันเอ๋
นะถั่วเหลืองไม่ใช่นม
เดี๋ยวเอาไปที่เอาไปที่ไปขายเอาแม่มาฝากเลย
ถั่วเหลืองนะคะ ใช้ถั่วเหลือง
เอกมา มันคน โอ้โหเด็กมันแค่เสือมันก็จะพัน
นะคะ ใช้สัก สี่ ห้าช้อน นี่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สังเคราะห์แสงกะเอา
ไปมันลูกมันไม่เอาปลูกไว้ขึ้นขึ้นไปนอกนะ มีแต่ดอก สีดอก โอ้ย เปลืองปุ๋ยเปลืองดินเปลือง
สุดท้ายเราจะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าว นี่เป็นน้ำซาวข้าวนะเพื่อน
น่าสนุกนะ
จะใส่กระบอก ไปฉีดนะเพื่อนนะใส่กระบอกไปฉีดพ่นนะคะ
อะไรแบบ
นี้เราจะบำรุงใบ
ก็
บำรุงใบดอก
จะตัดไปเลย อ้วน แบบน่ากินเลย มันก็ตัดแล้วก็เป็นเพื่อน กินเยอะของกิน มาตายก็เชื่อมาตายนี่มันหนักมันก็ตัดอะไร คนก็ไม่กินเลย คนก็ไม่ให้มา
เอามาแต่เขาไม่ดู แกเป็นคน มาไม่ต้องดูแล มีปัญญาแบกมาแต่ก็ไม่ดูแล
มาลองก่อนนะเพื่อนๆเนาะ
ไปทางนอกที่เหียงก็ถามเข้ามาแล้ว
มันยาวก็ตัด อุ้ม
ไปเราไปฉีดไล่พ่น พืชผักกันเพื่อนๆ
ลากมา ลากมาแล้ว
แล้วไปกันค่ะ พาไปดูสวนเนาะ
เกี่ยวเลยพวกนี้ แดดมากใบเหลือง
โอ้ยมีหอยทากไปกัดยอดไอ้ผักคะน้าด้วยเมื่อกี้นี้
นี่เพื่อนๆดู ฉีดพ่นลงไปเลย
เป็นวิ่งหัว
เยอะๆเลยที่วีต้นพริกเนี่ย เมื่อเช้าเป็นปุ่มตัดยอดทิ้งไปเลย
เนาะ
อืม
เยอะ
ดีนะต้นนี้แม่งอยู่ห่างมันก็เลยไม่เป็นไม่ติดกัน ไม่งั้น ตายห่าหมดแล้วเนี่ย
ให้เพื่อนๆดูดอกขจรนั่นเพื่อนนะ งามงาม นะคะ กำลังงาม ฟ้าทะลายโจรก็เริ่มงามแล้วเพื่อนๆแตกแล้ว ตอนแรกเหมือนจะไม่แตก แตกแล้ว นี่มะกรูดค่ะเพื่อน นี่มะนาวปักกิ่งชำ เพี้ยนี่มันจะมากับ มากับฝนนั่นเพื่อนนะ มากับฝน พอฝนชุกเนี่ยมันจะเยอะมากเลยเพื่อน นะ เวลาเราใช้ตัวที่เป็นน้ำฉีดพ่นไล่แมลงเนี่ยให้เรานำ นมเนาะนำนม เป็นนมกล่องก็ได้เป็นฮอร์โมนนมก็ได้นะเพื่อนๆเอามา ผสมกันเนาะแล้วก็ฉีดพ่นนะคะเพื่อจะทำให้เกิด ความเข้มข้นของน้ำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักผลไม้นะคะเพราะพวกนี้มีความเป็นกรดเปรี้ยวนะพอโดนใบแล้วใบจะไหม้เฉานะคะเราก็ใช้นม ใช้นมกับน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆผสม เจือจางนะ เราต้องเจือจาง นะคะ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีแมลงนะเพื่อนๆนะเพราะว่าหนานเฉาเว่ยเนี่ยมันขมนะเพื่อนๆมันเป็นพืชขมเป็นพืชพืชที่มันขมมาก แม้กระทั่งทากยัง ไม่กินเลยค่ะเพื่อนๆดีมากเลย นะทากก็ยังไม่กินหอยทากนะ ไม่มาเลย เพราะว่า พี่สิริเอา ต้นพริกเนาะมาหลบ นี่พริกเบี้ยพริกนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เป็นเบี้ยต้นกล้านะ นั่น เอามาหลบไว้ นี่ทากไม่มากวนเลย ต้นผักชีนี่ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆผักชีเนี่ย เนี่ย ต้องมาอยู่แถวนี้ คงได้กลิ่นได้กลิ่นต้นหนานเฉาเว่ยมันก็เลยไม่ไม่มากินเลย งั้นมันกินหมดเลยค่ะเพื่อนๆไม่ คือตื่นเช้ามานี่ เหลือแต่ยอดนะคะเออเหลือแต่เหลือแต่เหลือแต่โคนนะคะยอดหายหมด นะ ยอดนี่หายหมดเลย กินเรียบ นี้ต้องจัดการ จัดการไม่ได้เลยเพื่อนๆเพลี้ยเยอะมากนะคะแล้วก็มดดำ มดดำเยอะนะคะ ถ้ามีมดดำนี่คือ หมด เพลี้ยกินหมด ยังเป็นพืช ต้นเล็กๆนะคะก็ต้องเลี้ยงดู ถนอมไปแต่ก็พอเก็บกินได้แล้วนะเพื่อนๆนี่ พอเก็บกินได้แล้วนะ ดูต้นพริกพี่สิริ ดูสิคะ อันนี้แบบดูแลสุดหัวใจเป็นพริกกะเหรี่ยงที่เคยทำ คลิป เอาไว้ก่อนหน้านี้ที่งามๆนะคะ นี่โดนเพลี้ยกินนะคะโคนเง่าเป็นเชื้อรา โดนมดกินโคน นะ อันนี้ดูแลเลี้ยงกลับมา ก็ เรียกว่าฟื้นคืนชีพเลยนะคะนี่นี่ นะคะ กลับมา ออกดอกออกลูก เป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะแข็งแรงมากเลยนะคะพริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยงนะคะเพื่อนแข็งแรงแล้วก็ทนทนต่อโรคทนต่อ อากาศ นะ เป็นพันธุ์พริกที่ เพื่อนเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่ต้องกะต้องการต้นกล้าที่แข็งแรงนะใช้ ต้นพริกกะเหรี่ยงเลยค่ะ นะใช้ต้นพริกกะเหรี่ยงเป็นการ เอ่อต่อยอดติดตาอะไรอย่างเงี้ยใช้ต้นพันธุ์นี้เลยนะคะ แต่เม็ดเม็ดนี้เผ็ดมากเลยนะเพื่อนๆนะเผ็ดเผ็ดจริงๆนะคะ นี่เป็นต้นกล้าของพริก กะเหรี่ยงเหมือนกัน ยายกำลังเพาะเอาไว้ สะระแหน่ก็กำลังงาม ตอนที่เป็นต้นต้นอ่อนๆอยู่ที่พี่สิริทำคลิปไปเมื่อ อี พี ก่อนเนาะ ก็ ตอนนี้กลับมางาม นะกำลังโตนี่กำลังโต ค่ะ นี่คะน้าก็กำลังแตก อันนี้ก็ มาบำรุงดูแลนะ ฉีดไล่เพลี้ยมด เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่ นาวก็งามเอางามเอาเลยนี่ค่ะ งามใหญ่ งามมากๆต้นนี้ เป็นแม็กคะน้าเม็กซิโกที่ย้ายมานะเพื่อนๆนี่แตกยอดเยอะมากแล้วนะคะนี่ แตกยอดออกมา เยอะ รากเดินแล้วนะคะรากเดินแล้วย้ายมา เพราะตรงนั้นร่มไม่ค่อยแตกยอดกำลังงามนี่แตกยอดเก็บอยู่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่สิริก็ฝากช่อง Sirirat Organic Garden นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สิริทำคลิปดีๆสาระดีๆมาเผื่อเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับสวนอินทรีย์น้อยๆตรงนี้นะคะ นี่ ค่ะถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่ต้องการฉีดไล่พ่นพ่นแมลงเพลี้ยมดนะคะก็สูตรนี้นะคะบำรุงใบนะเร่งใบเขียวได้ด้วยนะคะก็ให้ใช้ เป็น น้ำผักพืชขมหรือน้ำหมักผลไม้นะแต่ว่าเราต้องมีส่วนผสมคือผสมตัวนมนะคะเป็นนมหรือเป็นฮอร์โมนนมก็ได้นะคะเพื่อนหรือใช้ฮอร์โมนไข่ก็ได้นะผสมลงไปนะคะ ค่ะแต่ของพี่สิริก็ได้ผสมกับน้ำซาวข้าวลงไปด้วยนะคะ ก็จะเร่ง การเจริญเติบโตของใบนะคะเร่งให้ต่อยอด ออกรากได้เร็วนะคะ ถ้ามีการเดินของรากได้ดีนะคะพืชก็จะมีการแตกยอดนะแตกยอดออกใบได้งดงามค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะเพื่อนเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ